พี่ๆที่รอลีผู้หญิงนะคะ มาเลยค่ะ รอบนี้เดี๋ยวเราจะเปิดรีวิวป้าย Beluga ให้พี่ๆได้ชมกันนะคะ เป็นงานล็อตใหม่ที่เพิ่งเข้ามาเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูรีวิวงานในกระสอบไปพร้อมๆกันค่ะพี่คะ นี่นะคะมีทั้งทรงสไตล์วินเทจนะคะเอ่อแฟชั่นกระบอกเล็กนะพี่นะ โดยปกติที่เราเปิดเปิดกันป้ายอื่นโลโก้อื่นโรงงานอื่นนะคะก็จะออกประมาณนี้เลยแฟชั่นวินเทจกระบอกตรงกระบอกเล็กนะคะมีรวมๆกันในกระสอบไวมาดูสีสันโดยรอบพี่เข้มค่ะอ่ะเดี๋ยวก้มกล้องให้ดูนิดนึงนะคะพี่ดำลูกค้าดูนะคะโดยรอบสีเข้มค่ะสีเข้มเน้นสียีนเป็นหลักนี่เลยนะลีเนี่ยลูกค้าต่างจังหวัดชอบมากนะเพราะว่าเหมือนแบบบางคนเนี่ยใส่ลีแล้วมันเก็บสะโพกดีไงคือลีเนี่ยมันได้เรื่องส่งนะคะได้เรื่องส่งมีทั้งกระบอกตรงวินเทจกระบอกเล็กแฟชั่นนะคะแล้วก็งานโมเดิร์นรุ่นใหม่ตอนนี้มีครบเลยนะอ่ะพร้อมแล้วมาค่ะพี่ ลีค่ะ ได้ไหมคะ ผู้หญิงล้วนๆนะคะผู้หญิงล้วนๆเนี่ยมาดู ผู้หญิงล้วนๆนี่มีทั้งงานที่เป็นป้ายใหญ่เฮ้ยตัวนี้ทำหน้าขาแปลก นี่แล้วก็เป็นป้ายเล็กด้านในนะคะกึ่งกึ่ง bootcut ก็มีบ้างนะ นี่ ไซส์ประมาณตัวนี้ประมาณสักสี่สิบกว่านะ แล้วก็เดฟเข้ม ลีเขาจะมีเกรดเดียวเลยพี่เกรดเดียวเลยเข้มมากดูตูดดูเป้าความแน่นของผ้าได้เลย นี่กระบอกตรงค่ะและทรงของลีส่วนใหญ่นะคะจะค่อนข้างไปทางเอวสูงเอวสูง สวยเลยค่ะพี่ เป็นไง นี่สไตล์วินเทจนะคะตัวนี้ไซส์ใหญ่สไตล์วินเทจ สีเข้ม อืม เขาจะไม่แยกเรื่องไซส์นะลีอ่ะบอกพี่ก่อนไม่แยกเรื่องไซส์ คือรวมไซส์เลยลี โอ้โดยรวมแม่งเข้มว่ะ เนี่ยดูดิ เข้มเข้ม ป้ายห้อยงานเคลียร์ตูดเป้าเต็ม สีดำเดิมๆ กระบอกตรง สีดำเดิมๆ ใครชอบลีนะ แต่ลูกค้ารอเยอะมากนะคะลี สวยสะอาดเลยค่ะ เนี่ยใครที่ชอบแบบว่าออกหมดทุกไซส์ขายได้หมดทุกกลุ่ม ลีตอบโจทย์ เพราะว่าได้ทั้งแบบ เอววัยรุ่นสามสิบสามสองสามสิบสี่แล้วก็ไซส์ผู้ใหญ่ไซส์โอเวอร์ก็มี สวยพี่เป้าเต็มเน้นซิปกระดุมใช้ได้หมด เนี่ยดูดิ ผ้าโคตรสวยเลยนะ
อืมสูงเข้มมาก
เข้มมากๆค่ะ โอ้ยสวยว่ะผ้าสะอาดมากเลย ดูดิ สะอาดมากพี่ ผ้าแน่นมากค่ะแน่นๆเน้นๆเลย เน้นๆ เรียกอย่างเดียวขายได้แล้วเนี่ย เนี่ยเรียกอย่างเดียวขายได้แล้ว เอวใหญ่ๆมันมีบ้างนะคะในกระสอบเนี่ยเท่าที่ดูก็น่าจะประมาณสักห้าตัวได้นะพี่ห้าตัว ไม่เกินสิบตัวนะคะเนี่ยเอวสามแปดสี่สิบสี่สองสี่สี่อะไรเงี้ยนะคะ เป็นธรรมดาพี่เพราะว่าเขาไม่ได้แยก อ่าไม่ได้แยกแบบ oversize ไซส์ปกติอะไรพวกนี้ไง แต่ผ้าสะอาดค่ะ งานวินเทจเอวสูง มีส่วนใหญ่ก็คือ ได้ทรงเอวสูง ตัวนี้ก็เป็นงานวินเทจนะเอวสูง ขาเดฟมากพี่ ขาเดฟสีเข้ม skinny fit เพราะตำหนิมีเพิ่งจะเจอตัวแรกเนี่ยพี่ดู สัดส่วนตำหนิมีอยู่แล้วค่ะเป็นธรรมดาผ้ากระสอบมือสอง
วินเทจไป
เพียงแต่ว่าสัดส่วนในกระสอบเขาอาจจะไม่ได้เยอะแค่นั้น งานวินเทจนะเอวสูง เดฟเดฟค่ะผ้ายืด เดฟเดฟผ้ายืด รายละเอียดเดี๋ยวลงไว้ให้ใต้โพสนะพี่ สีดำเดิมๆ ดำสนิทเลย นี่ งานวินเทจเอวสูง กระบอกตรง ได้หลายทรงเลยนะ นี่ไซส์ใหญ่แต่ว่าสีเข้มมาก แต่ผ้าสะอาดมากเลยดูดิ สีเข้มมาก ผ้าสะอาดมากเลย ไซส์ใหญ่นะคะ สัดส่วนมีนะพี่นะไซส์ใหญ่ในกระสอบนะคะ อาจจะเกินห้าตัวนะคะ สิบตัวโดยโดยประมาณ ใครที่ขายพวกงาน oversize นะคะ กระบอกตรง โอ้โหเข้มๆนะต่อให้เป็นไซส์ใหญ่ก็เหอะแต่สีโคตรเข้มเลยอะ แล้วได้แบรนด์ลีด้วย วินเทจเอวสูงพี่ สามตะเข็บ มันงานวินเทจเลยอะ สีดำสีดำ ปิดท้ายนะ ป้าย Beluga Ladies Lee อ่ะสนใจรีบทักมาได้เลยจ้า